วันนี้เราทำอะไรหม่าม้า มื้อนี้
ชุงฉ่าย กับไช้เท้า สามชั้นหมูเหี่ยวโก อร่อยดีแล้วแค่นี้ก็อร่อยละลูก
อันนี้เราต้องเอาไอ้นี่มันออกเหรอ
สั่งออกนะ มันมันมันจะแข็งตรงเนี้ย ต้องเอาออก ไม่เอาออกไม่อร่อย
อืม
แล้วยิ่งต้นใหญ่นะยิ่งยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่เลย
อืม
อืม
อ่าได้ได้หมูมาแล้วเนาะ
อืม ค่ะแล้วค่อย ค่อยเอามาหมัก จะเข้าเนื้อไงลูก
อันนี้ถ้าใช้ส่วนอื่นได้ไหมมะส่วนที่ไม่ใช่หมูสามชั้นน่ะ
ได้ ก็ได้แต่ก็ชอบ แต่ส่วนมากก็ หมูสามชั้นจะมากกว่า
อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น
ค่ะ
ฝาเขียว
ค่ะ ซีอิ๊วขาว
น้ำตาล
น้ำตาล เพราะเราไม่ได้ใส่ชูรส
ซีอิ๊วขาวเนาะ
อืม ซีอิ๊วขาว
นี่ฝาเขียว
อืม
แล้วหมักทิ้งไว้นานขนาดไหนมะ
ส่วนมากก็สองสามชั่วโมง
ก็ตามด้วยพริกไทย
อืมน้ำด้วยพริกไทย
ออกไหมนะ <laughs> นี่เห็ดหอมนะคะ อืม
ล้างให้สะอาด แล้วสองน้ำเนาะแล้วน้ำที่สามเนี่ยแช่ไว้แล้ว ใช้ได้
เดี๋ยวค่อยมา
แล้วนิ่มแล้วก็หั่นหั่นแล้วน้ำใช้ได้ ใส่ไช้เท้าลงไป ต้มน้ำ
อืม
พอสุกแค่นั้นอ่ะพอสุกไม่ต้องสุกทีเดียว เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ ผักผักผักหมู ผักหมูเสร็จก็ผัด เฮียโก เฮียโกเสร็จ ก็ผักผักแล้วค่อยใส่ลงไปเลย มันก็จะมันอร่อยอร่อย เห็ดหอม
เห็ดหอม
ก็ล้างแล้วก็ไปแช่ ให้นิ่ม นี่หั่นชิ้นพอดีพอดี อ๋อ
อืม
<coughs> ฮะ
แล้วก็น้ำนี่เก็บเอาไว้ใช่ไหมมะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องใช้เลย
อ่า อืม
เพราะน้ำมันเยอะไป
อ่า ก็เทน้ำใส่ลงไปในไช้เท้าที่เราต้มไว้แล้วนะคะ
ใช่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 
ข้าวนะคะ
อ่า
ใส่นิดนึง ก็เอามันหมูลงนะคะ
อ่า พอพอสุกก็ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องต้มหน่อย
อ๋อ ก็พักเอาไว้นะคะ
อืมพักไว้ ไป
ใส่เห็ดหอมนะคะ
อืม คั่วให้ให้เข้าเนื้อมันจะหอม คั่วสักพัก พอมีเหลืองสักนิดนึงอ่ะ
แล้วก็พักไว้เหมือนกันนะคะ
เหลือง ใช่ใช่
ใส่ผักลงไปผัดนะคะ
อ่าลงไปผัดมันจะอร่อยให้มันหอมแค่นั้นเอง ส่วนหนึ่งผัดส่วนหนึ่งไม่ผัดก็ได้ เอาเอาหมูลงก่อน
อ่า เอาหมูลง
อืม
เอาหมูลงไปเลยนะคะ
เออเอาหมูลงไปก่อนแล้ว
อืม แล้วก็เทผักลงไปรวมกัน เติมเห็ดหอมลงไปเลยนะคะ
อ่าค่ะตั้ง
มาตั้ง
อ่าตั้งต้มเลย
เป็นไฟอ่อนหรือว่าไฟ
ไฟกลางๆอ่ะลูก
ไฟกลางนะคะ
อืม
แล้วก็เติมน้ำลงไป
แล้วก็เติมน้ำ
ตามชอบ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมว่า รสชาติ ขาดอะไรมั่ง
นะ ปิดฝานะคะแล้วก็รอ
ปิดฝาแล้วแล้วก็รอ
นะคะ ทานกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มก็ได้นะคะ นี่ก็เป็น จับฉ่ายฝีมือหม่าม้านะคะ ก็เราสามารถเพิ่มผักตามที่เราชอบได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย